เรื่องของคุก VIP วันนี้กระทรวงยุติธรรมโดยท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าก็ร่วมที่พร้อมที่จะดำเนินการเอาผิดท่านผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่ที่ก่อเหตุที่เกิดขึ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีที่มีการดำเนินการเกี่ยวกับห้อง VIP เอื้อผู้ต้องขังจีนเทาว่าได้มีการสั่งการให้อดีตผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคุณมานพชมชื่นและก็คุณไตรพลศรีเขียวแก่พนักงานราชทัณฑ์ชำนาญการเรือนจำพิเศษกรุงเทพและเป็นเลขาผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพออกจากราชการ2คนส่วนอีก19คนอยู่ระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการซึ่งคณะกรรมการเป็นคณะกรรมการของทางกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานต่างๆร่วมกับ DSI ที่ดูพยานหลักฐานส่วนจะมีการยึดทรัพย์ของอดีตผบ.เรือนจำหรือไม่ยืนยันว่าจะดำเนินการเท่าที่ทำได้และอยู่ในกรอบของกฎหมายขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบย้อนหลังไปที่เรือนจำเก่าในจังหวัดสมุทรปราการที่ผบ.เรือนจำคนนี้ย้ายมาว่าเคยมีพฤติการลักษณะนี้หรือไม่ รวมทั้งมีการตรวจสอบไปยังเรือนจำอื่นๆว่ามีพฤติกรรม อื่นๆโดยล่าสุดยังไม่พบ ผู้สื่อข่าวถามว่าตามระเบียบจะนำนักโทษออกจากแดนเนี่ยจะต้องมีพัสดีเวรเป็นผู้เซ็นเบิกผู้ต้องขังแต่กลับไม่มีรายชื่อพัสดีเวรที่เบิกตัวในวันนั้น อยู่ใน19รายชื่อที่มีคำสั่งโยกย้ายหรือไม่ ท่านยุทธพลบอกว่าถ้าหากพบว่ามีความผิดและมีส่วนเกี่ยวข้องยืนยันว่าจะต้องมีการโยกย้ายอย่างแน่นอนส่วนการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เมื่อวานนี้ยอมรับว่าได้หลักฐานเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากส่วนที่ผู้สื่อข่าวเห็นรถของสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ที่จอดหน้าเรือนจำคลองเปรมและเข้าไปเก็บพยานหลักฐานบางอย่างจะเกี่ยวข้องกับขบวนการหรือไม่ ท่านพลตำรวจโทรุตพลบอกว่ายังไม่ทราบต้องดูรายงานก่อน
เรื่องนี้ ทาง รัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแม้กระทั่งกระทรวงเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็ดำเนินการแต่ผมเชื่อว่านะครับเชื่อว่าในส่วนของเจ้าที่เนี่ย แม้กระทั่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพเองเนี่ยเจ้าที่ส่วนใหญ่เนี่ย เขาอึดอัดนะครับเขาอึดอัดกับผบ.ท่านนี้มากนะครับการข่าวสายข่าวอะไรต่างๆเนี่ย ก็ได้มาจากทาง เจ้าที่ภายในด้วยนะครับซึ่งทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านก็เพิ่งมาตั้งแต่แค่เดือนตุลานะครับแล้วก็ได้มาปรึกษาผมประมาณกลางเดือนตุลาแล้วครับแล้วก็เราก็ได้วางแผนกันนะครับถึงสามารถทำการจับกุมตัวได้นะครับขณะเข้าไปเนี่ยชุดปฏิบัติการที่เข้าไปโดยรองอธิบดีเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการเข้าไปเนี่ยกว่าจะเข้าไปได้เนี่ยก็โดนหน่วงเวลาประมาณสัก20 นาทีนะครับ
นอกจากนี้จะมีการดูเรื่องเส้นเงินอย่างละเอียดนะครับและจะดูไปเรื่องของเส้นเงินหมุนเวียนด้วยแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะเกรงว่าจะมีการกระทบต่อสำนวนส่วนการเยี่ยมในวันอาทิตย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและต่อให้จะสามารถเข้าเยี่ยมในวันอาทิตย์ได้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในห้องที่เกิดเหตุ ส่วนห้อง VIP มีการดัดแปลงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและเสร็จในช่วงปลายเดือนเป็นคำสั่งของนายมานพในการจัดทำขึ้นโดยอ้างว่าจะทำเป็นห้องรับรอง ส่วนจะมีการจัดซื้อจัดจ้างโดยใช้งบประมาณของรัฐหรือไม่ยังคงต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ทั้งนี้ต้องดูจุดประสงค์ที่มีการปรับปรุงห้องตามที่มีการแจ้งและมีการใช้งานจริงว่าเป็นเหตุตามวัตถุประสงค์หรือไม่ จึงต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดซึ่งปัจจุบันห้องดังกล่าวได้มีการปิดตายไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่ได้ขีดเส้นตายการรายงานผลเพราะอยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเต็มที่พร้อมยืนยันว่าจะดำเนินการโดยเร็วที่สุดครับ